ด้านหน้าจะนั่งถ่ายถ่ายรูป พี่นั่งนิดนึงถ่ายบันทึกภาพนิดนึงนะคะอ่าขอขอภาพนิดพี่เทพขยับให้น้องเขาออสนิดนึงพี่เทพจ๋าขยับนิดนึงขยับนิดนึงอ่า อ่ามองช่างภาพมองนิดนึงเจ้าของบริษัทมองนิดนึงไม่ต้องอ่าไม่ต้อง อ่ามองกล้องนะคะ เรียบร้อยไหมหนูเก๋จ๋าเรียบร้อยนะอ่าเรียบร้อยขอบพระคุณค่ะชุดแรกขอบพระคุณนะคะลงด้านนี้เลยค่ะผู้บริหารจะเพิ่งลงนะคะ อ่าชุดที่สองหนูจ๋าจัดขึ้นไปด้านนู้นเลยลูก
อ๋อชุดที่สองเดินมา
หนูแบ่งให้เดินมามาท่านแรกเลยลูก แจกนะคะ จ๋าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช้านิดไม่เป็นไร เราร่วมด้วยช่วยกันให้พี่น้องอสม นะคะ ดูแลลูกบ้านเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจัดก่อนค่ะจัดก่อนนะคะ อุปกรณ์นะคะมีแผนที่นะคะ ค่ะก็อาศัยพี่น้องอสมนะคะทุกทุกท่านเลย อมองกล้องค่ะมองกล้องนิดนึง พอไหมคะ ค่ะขอบพระคุณมากนะคะชุดที่สองค่ะลงด้านนี้เลยนะคะคุณพี่ค่ะ อุ๊ยเก่งเก่งไม่ต้องจับเลย เชิญนะคะท่านประธานในพิธีค่ะ ท่านนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะคะจะมอบรางวัลการประกวดวาดภาพด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ หมดหรือยังคะ หนูวางหมดหรือยังลูก หมดเลย ค่ะจะได้รับเงินรางวัลนะคะวาดภาพชมเชยห้าร้อยบาทด้วยกันนะคะ ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการประกาศผลรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะคะ นะคะจะได้รับเงินรางวัลแปดร้อยบาทด้วยกันนะคะ ค่ะต่อไประดับชั้นป หกทับหนึ่งนะคะ นะคะรางวัล รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ค่ะต่อไปนะคะเป็นรางวัลชนะเลิศนะคะ จะได้รับเงินรางวัล หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะรางวัลชนะเลิศได้แก่โรงเรียนวัฒนพุทธานะคะเด็กหญิงบุษมาศนามวงศ์ค่ะป ห้าทับหนึ่งนะคะน้องก็จะมีหลักเกณฑ์คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนนะคะสะท้อนการต้านภัยเอดส์นะคะของชาวปากเกร็ดแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและสะท้อนอารมณ์ความรู้สึกความคิดสร้างสรรค์ด้วยและที่สำคัญคือความสวยงามนะคะค่ะ ขออ่าขึ้นไปบันทึกภาพพร้อมกันเลยลูกด้านบนเวทีนะคะอ่า อ่ามองกล้องนะลูกนะ
เรียนท่านรองนายกเทศมนตรี ท่านเลขาท่านที่ปรึกษา ท่านประธานสภาท่านสมาชิกสภาผู้แทนท่านปลัดสภา ท่านรองปลัด ท่าน สาธารณสุขจังหวัดนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอครับท่านหัวหน้าส่วนราชการและท่านประธานสมาคมท่านอสม และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับวันนี้ผมรู้สึกมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรม ชาวปากเกร็ดร่วมใจ ต้านภัยเอดส์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในวันนี้ อยากจะกราบเรียนว่าปัจจุบันโรคเอดส์กำลังเป็นปัญหา ด้านสาธารณสุขระดับประเทศนะครับเนื่องจากว่า มีความเจริญทางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชน ทุกกลุ่มเข้าถึงสื่อที่ ที่จะล่อแหลมได้ดูได้ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ เกิดพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเอดส์ครับและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ การแพร่แพร่ระบาดของเชื้อเอดส์นั้น มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นนะครับในการ โดยเฉพาะเยาวชนกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชน ซึ่งมีความเติบโตมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติในอนาคต
ไม่เป็นไรเดี๋ยว รู้คิวแล้วใช่ไหม
อยากจะกราบเรียนว่าโรคเอดส์เป็นโรคที่ติดต่อ
ต้องยิงตรงนี้
ที่ ที่สังคมรังเกียจและเป็นโรคที่ไม่สามารถที่จะรักษา
พอนายกพูดเสร็จ
ได้หายขาดได้
นี้ แล้วก็
ดังนั้น
ยิงเนี่ยก็จะไล่เพราะไอ้นี่จะจะทำพี
ผมจึง อยากจะกราบเรียนว่าผู้ติดเชื้อเอดส์
อาร์ อย่าง ซึ่งมันจะสลับคนไปเรื่อยๆไล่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 
ซึ่ง มีปริมาณ มากขึ้นนะครับ
ไล่ไงเขาถือ
ก็คงจะ
ไล่ไม่เขาถือสลับคนไปเรื่อยๆ
เรียนเผยแพร่ นั้นยัง
ไปแล้วเขาไปยืนจุดนู้นเลย
ติดต่อนะครับแล้วก็เผยแพร่ครับยังคงมีพฤติกรรมที่เสี่ยงทางเพศสัมพันธ์ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้อื่นครับ
ต้องละ นั่นแหละฮาวาย
เป็นที่ยอมรับว่า ตัวโรคเอดส์นั้นไม่ใช่เป็นปัญหาด้านสาธารณสุขเพียงด้านเดียว การแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ให้สำเร็จได้นั้นจะต้อง เอา ศักยภาพเอาการที่มีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานนะครับ ตั้งแต่ระดับผู้นำท้องถิ่นนะครับเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น ดังนั้นก็ เราจะสร้างความไปทำให้ เยาวชนที่รักของเรานั้นจะเกิดปัญหาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากว่ามีประชากร ยังไม่ ยังด้อยคุณภาพไม่เรียนรู้ทางเรื่องสังคมจะทำให้มีการ ใช้ค่าใช้จ่ายของรัฐนะครับส่วนครอบครัวถูกนำมาในการให้บริการต่างๆคิดว่า ฝาก ท่านผู้นำชุมชนโดยเฉพาะท่านอสมทุกท่านนะครับช่วยไปแนะนำนะครับ เยาวชนลูกหลานนะครับให้ถูกวิธีที่ที่ดีที่สุดทำให้เกิดความปลอดภัยจากโรคเอดส์นะครับและโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ผมจึงฝาก กลุ่มพี่น้องผู้นำชุมชนนะครับโดยเฉพาะท่านอสม และก็กลุ่มวัยรุ่นเยาวชนที่รักทุกคนนะครับช่วยไป เผยแพร่สิ่งที่น่าจะช่วยเหลือนะครับในสังคมของเราได้นะครับฝากท่านด้วยครับสำหรับในวันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับอันผมที่จะแสดงความห่วงใยนะครับต่อประชาชนทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นและเยาวชนนะครับ โดยการจัดงานมหกรรมชาวปากเกร็ดร่วมใจต้านภัยเอดส์นะครับผมจึงต้องขอขอบคุณ ผู้นำชุมชนโดยเฉพาะท่านอสม และเจ้าที่ทุกฝ่าย ที่ ช่วยกันในวันนี้นะครับจนงานก็เกิดรุ่ร่วงไปด้วยดี และขอให้ผู้นำชุมชนอสมนะครับ ที่เข้ามาร่วมงานมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงปลอดภัยจากเอดส์และสามารถนำประสบการณ์และความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้นะครับเพื่อดูแลตนเองดูแล บุคคลที่รักนะครับและดูแลประชาชนในชุมชนของท่านให้ปลอดภัยจากโรคเอดส์ตลอดไป ขอขอบคุณเทศบาลนครปากเกร็ดนะครับขอบคุณ สถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลสามแห่งซึ่งประกอบไปด้วยโรงเรียนวัดกู้นะครับโรงเรียนวัดบ่อและโรงเรียนสาธุกินีมิตรภาพที่หมู่หกนะครับและอสมทุกท่านนะครับสำหรับต้องขอขอบคุณท่านสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอปากเกร็ดและหน่วยงานที่ได้รับ ที่ให้ความร่วมมือ บูรณาการงานของเราให้เสร็จด้วยดีนะครับวันนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วนะครับผมขอเปิดงานครับมหกรรมชาวปากเกร็ดร่วมใจ ต้านภัยเอดส์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในโอกาสนี้ครับนะครับ
ชุมชนแล้วก็น้องๆนะคะส่งธงนะคะมาร่วมต้านภัยเอดส์ให้กับท่านประธานในพิธีท่านนายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดนะคะท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์ค่ะ อย่าลืมนะคะเรามาช่วยกันรณรงค์นะคะป้องกันสำหรับพี่น้องเยาวชนทุกๆท่านวัยรุ่นนะคะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเอดส์นะคะค่ะเชิญท่านประธานค่ะ และเชิญ ท่านนายกรับเลยนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเรามาร่วมเปิดการนะคะมหกรรมชาวปากเกร็ดร่วมใจต้านภัยเอดส์นะคะประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ พร้อมๆกันเลยนะคะ ขอบคุณนะคะผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีท่านอุดมรักษ์สมิตรีท่าน
อย่างที่เราทราบกันว่าปัญหาโรคเอดส์นั้นเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงนะคะของกลุ่มเสี่ยงต่างๆซึ่งในปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันดีว่ากลุ่มเสี่ยงที่เราเป็นห่วงมากที่สุดก็คือกลุ่มเยาวชนและวัยรุ่นนะคะเนื่องจากว่า เป็นอนาคตของประเทศชาตินะคะ ในส่วนของเยาวชนและวัยรุ่นนั้นทางเทศบาลนะคะโดยเฉพาะเทศบาลนครปากเกร็ดนั้นให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันนะคะ การป้องกันถือได้ว่าเป็นหัวใจหลักของการรณรงค์ในการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ โรคเอดส์นั้นเป็นโรคซึ่งเกิดจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการที่ ประชาชนหรือเยาวชนหรือกลุ่มเสี่ยงต่างๆนั้นจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในวิธีการป้องกันที่ถูกต้องนะคะและมีพฤติกรรม ทางเพศที่ถูกต้องตรงนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ถูกจุดที่สุดนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้น ประชาชนควรจะเรียนรู้ว่า เมื่อจะมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยนั้นควรจะมีวิธีการป้องกัน อย่างน้อยที่สุดนั้นนะคะการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีวัยรุ่นและเยาวชนนั้นควรจะเรียนรู้ว่าสิ่งที่ถูกต้องนั้นคืออะไรพฤติกรรมที่ถูกต้องนั้นคืออะไรนะคะ การรู้จักป้องกันนะคะการรู้จัก เห็นคุณค่าและค่านิยม ที่ถูกต้องนะคะก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยให้สังคมของประเทศไทยเรานี้ สดใสนะคะเพราะวัยรุ่นเป็นวัยซึ่งเป็นอนาคตของประเทศชาตินะคะ ตรงนี้เนี่ยทางเทศบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ทางกองการสาธารณสุขซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบทางด้านนี้เราให้ความสำคัญ ต่อการป้องกันของเยาวชนนะคะทางเทศบาลก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะที่จะช่วยส่งเสริมสนับสนุน ให้ประชาชนโดยเฉพาะเยาวชนเกิดการเรียนรู้ในเรื่องของการป้องกันการมีพฤติกรรมทางเพศที่ถูกต้องนะคะ การมีค่านิยมที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตคู่นะคะแล้วนอกจากนี้นะคะเราก็ยังสนับสนุนสื่อต่างๆนะคะไปเผยแพร่ทั้งในโรงเรียนและชุมชนเพื่อการ เผยแพร่ความรู้จะได้ครอบคลุมทั่วถึงนะคะตรงนี้ก็เป็นบทบาทอย่างหนึ่งของท้องถิ่นนะคะก็อยากจะขอฝากไว้นะคะว่าให้เยาวชนและวัยรุ่นเนี่ยเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่านะคะมีพฤติกรรมทางเพศที่ถูกต้องเพราะท่านเป็นอนาคตของประเทศชาติค่ะขอบคุณค่ะ